สวัสดีค่ะ วันนี้จรัสสุดาก็จะพามารู้จักบอนสีอีกตัวหนึ่งซึ่งมีความสวยงามนะคะ ตัวนี้จะมีชื่อว่าช้างเผือกใบบัวนะคะ ก็จะเป็นบอนกัดสีอีกตัวหนึ่งที่มีความสวยงามนะคะ ดูจากลักษณะใบนะคะ สีสวยงามมาก ซึ่งต้นนี้ก็จรัสสุดาได้มาเพิ่มอีกกอหนึ่งนะคะ ใบจะสมบูรณ์มีความเงาแล้วก็สีสันสวยงามมากนะคะ ดูนะคะ กระดูกใบชัดเจน สีใบสวย แล้วก็ตัวลักษณะใบมีความสมบูรณ์มากเลยนะคะ เราก็จะมารู้จักลักษณะของบอนสีช้างเผือกใบบัวนะคะ บอนสีช้างเผือกใบบัวจะเป็นบอนใบไทยนะคะ โดยลักษณะของเขานะคะ ตัวใบนี้ก็จะเป็นลักษณะ เป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วก็ตัวโคนใบนี้จะไม่ได้ฉีกจนถึงสะดือใบนะคะ ตัวนี้เรียกว่าสะดือใบนะคะ แล้วก็ตัวลายเส้นที่เห็นได้ชัดนี้ที่เรียกว่ากระดูกใบก็จะออกเป็นสีชมพูเข้มออกแดงเลยนะคะ แล้วก็ตัวใบตรงบริเวณนี้ ก็จะเป็นสีออกชมพูเข้มออกแดงเช่นกันนะคะ ดูนะคะ ลักษณะใบเขาจะสวยมาก แล้วก็เป็นบอนใบไทยที่ลักษณะใบเป็นรูป ลักษณะรูปหัวใจนะคะสำหรับตัวก้านของตัวบอนช้างเผือกใบบัวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะกลมออกใสๆนะคะ สีก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆตัว ต้นใบบัวแดงนะคะ ก้านใบบัวแดงตัวลำต้นมันนะคะ แล้วก็ตัวช้างเผือกใบบัวนี้จะเรียกว่าเป็นบอนกัดสี เพราะอะไร เพราะว่าตอนเด็กๆหรือว่าตอนที่เขาเล็กๆนะคะ ลักษณะของสีเขาก็จะยังไม่ชัดเจนนะคะ อันนี้ก็จะเห็นเป็นแค่ลักษณะสีของตัวกระดูกใบนะคะ แต่ว่าตรงบริเวณสีตรงบริเวณใบตรงนี้จะยังไม่เป็นสีชมพูเข้มเหมือนใบที่โตเต็มที่แล้วนะคะ อันนี้สีก็เริ่มออกมาอีกนิดนึง เพราะว่าใบเริ่มใหญ่ขึ้นมานะคะ ส่วนอันนี้ก็ใบโตเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะออกสีตรงบริเวณใบนี้ค่อนข้างเข้มนะคะ ลองถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเอาไปตั้งกลางแดดแล้ว ลักษณะสีสันของบอนช้างเผือกใบบัวจะสีสวยแค่ไหนนะคะ ดูนะคะว่าตัวกระดูกใบเป็นสีค่อนข้างชัดเจนนะคะ กระดูกใบชัดเจนนะคะ ตัวสีใบก็จะออกสวยงามนะคะ ตัวนี้ตัวก้านใบก็จะเป็นลักษณะที่จะเป็นสีแดงคล้ายๆตัวก้านบัวแดงนะคะ สำหรับในเรื่องของบอนสีนี่มีหลายชนิดหลายตัวมากนะคะ เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปแต่ละชนิดเดี๋ยวก็จะจำได้หมดเองนะคะสำหรับวันนี้จรัสสุดา channel ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามจรัสสุดา channel ด้วยนะคะสวัสดี